สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อศักยภาพจริงๆของคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องออกมายังไงเนาะนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เอาไพ่ เอาไพ่นี้ก่อนแล้วกัน ศักยภาพ อ่ะ ขอดู ศักยภาพทางโลกนะครับ ทางกายภาพนะครับ ทางร่างกาย ทางรูปกายนะครับ ที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ศักยภาพจริงๆของคุณนะครับ บางสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณมีตรงนี้อยู่นะครับ ขอดูศักยภาพทางกายภาพของคุณนะครับ ห้าใบนะครับ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกชัยชนะ แข่งขันชัยชนะ อุตสาหะ ควบคุมบังคับทิศทาง สะท้อน ย้ำย้ำซ้ำซ้ำ แล้วก็ติดร่างแหสิ่งแปลกปลอม อ่ะ ทางกายภาพนะครับ ทั้งห้าใบสำหรับนี้เนาะนะครับ เหมือนกายภาพของคุณน่ะ มันโดดเด่นนะครับ จริงๆแล้วศักยภาพของคุณมัน มันสูง มันไกลนะครับ มันไปได้ เหมือนไปได้มากกว่าคนรอบตัวนะครับ คุณมีศักยภาพมากกว่าคนรอบตัว ไปได้ไกลกว่านะครับ อาจจะมาจากความเพียร ความอุตสาหะ การทำอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจไม่ย่อท้อนะครับ เหมือนไม่ได้แข่งกับใคร คุณก็ไปของคุณ ทำเรื่อยๆ ทำจนชิน ทำจนมันเป็นกิจวัตรนะครับ มันเหมือนศักยภาพที่คุณมีอ่ะ มัน คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่นด้วยซ้ำ แต่ แต่มัน แต่มันมี มันทำได้ มันเป็น มันเป็นเอง มันทำได้เอง ประมาณนี้ มันรู้เองนะครับ มันก็เลยในมุมมองของคุณ มันก็เลยดูว่าไม่ได้โดดเด่น แต่สำหรับคนอื่นที่มองเห็นคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีศักยภาพมากๆนะครับ อืม รู้สึกโดดเด่น อ่า รู้สึกเหมือนพอเวลา พอเวลามีการแข่งขัน หรือพอเวลามีอะไรที่จะต้องเปรียบเทียบอ่ะ คุณมักจะ คุณมักจะโดดเด่น คุณมักจะชนะ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ แต่มองว่านะครับ เอ่อ ศักยภาพของคนบางคนเนี่ยนะครับ ถูกควบคุมนะครับ ถูกปิดด้วยอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นครอบครัว ศาสนา ความคิด โรงเรียน ชุมชน หรือใดๆก็ตามที่ถูก ตีกรอบเอาไว้อะนะครับ เพราะมันมีไพ่ควบคุมเนาะนะครับ แล้วก็มีไพ่ มยมกนะครับ ที่ขึ้นมาย้ำนะครับว่า คนคนนี้นะครับ คนคนนี้ ศักยภาพของเขาอ่ะ มันไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าไม่ถูกตีกรอบนะครับ เพราะสิ่งที่ถูกตีกรอบ เพราะสิ่งที่ถูกกำหนดทิศทางนะครับ คนคนนี้ถึงโดนฉุดโดนรั้งนะครับ ไม่ให้ศักยภาพเป็นไปอย่างที่ควร นะครับ อืม มีศักยภาพได้ไกลกว่านี้ นะครับ อืม บางทีจากการหล่อหลอมตั้งแต่เรายังเด็กนะครับ อ่า ทำให้ปลูกฝังจนมันอยู่ใต้จิตสำนึกจนมันเป็นตัวของเราไปเลย คนคนนี้ เขาอาจจะแรกๆก็อาจจะถูกควบคุม หลังๆอาจจะถูก เขาเรียกว่าโปรแกรมลงไปเลยว่าต้องเป็นแบบนี้ กรอบมันเลยชัดขึ้น ด้วย ด้วยตัวเขาเองด้วยนะครับ อืม มันส่งเสริมจากที่เขาถูกตีกรอบจนตัวเองเห็นว่ากรอบนั้นเป็นของเขา นะครับ อ่า สิ่งสิ่งนี้แหละที่มัน ที่เขามาบอกว่ามันเป็น เป็น เป็นตัวดึงตัวรั้งตัวขัดขวางศักยภาพที่มี นะครับ ศักยภาพที่มี นะครับ เออ ทำให้ไม่ได้ไป ได้เต็มที่ ไม่ได้ใช้ศักยภาพทั้งหมดที่มีอย่างเต็มที่นะครับ อืม โอเค อันนี้คือทาง ทางกายภาพเนาะ อ่า ขอดู ศักยภาพจริงๆของจิตวิญญาณของคุณนะครับ เป็นเรื่องของพลังงาน เรื่องของจิตวิญญาณบ้าง นะครับ ว่าเป็นยังไง ขอห้าใบ <coughs> ขอดูศักยภาพ ทางจิตวิญญาณทางพลังงานของเจ้าของคลิปนี้ห้าใบ รอคอย ขายดิบขายดี จิตใจดี สืบ สืบเชื้อสายปัญญาญาณ จริงๆศักยภาพทางจิตวิญญาณทางพลังงานของคุณน่ะนะครับ เหมือนรอให้คุณเปิดออก เหมือนรอให้คุณมาเจอ มาใช้ มาจูน มาซิงค์นะครับ รอเชื่อมกับคุณน่ะนะครับ ถ้าถามว่าคุณเชื่อมกับภายในของคุณศักยภาพของคุณยัง ไพ่รอคอยก็แสดงว่ายัง แต่ว่า เอ่อ สายสัญญาณมันอาจจะมีนะครับ มันอาจจะเข้าใกล้ มันอาจจะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้หรือฟังข้อความเนี้ย มันอาจจะเป็นกุญแจบอกว่า ฉันยังรออยู่นะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคีย์มาได้ทุกรูปแบบนะครับ ไพ่กำลังบอกว่า ศักยภาพที่คุณมีรอคุณอยู่ รอคุณอยู่นะครับ เป็นศักยภาพที่มันส่งเสริมนะครับ ทางโลกด้วยนะครับ พลังงานกับทางโลกเกื้อไปด้วยกันนะครับ อ่า พลังงานของคุณนะครับ เป็นพลังงานแบบ เขาเรียกว่ามันแผ่ออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะครับ ศักยภาพของคุณน่ะ มัน มันโดดเด่น มันสะดุดตานะครับ มันเป็นศักยภาพที่สืบทอดกันมานะครับ สืบทอดจากจิตวิญญาณของคุณก็ได้ที่เดินทางนะครับ มาในมิตินั้นมิตินี้ มาในรูปกายนั้นรูปกายนี้ มาในการแสวงหาประสบการณ์นะครับ ด้านนั้นด้านนี้ มันสืบมา มันสะสมมา มันต่อยอดนะครับ เป็นระดับปัญญาญาณเลยนะครับ องค์ความรู้นี้ถ้าคุณเปิดออก ถ้าคุณเชื่อมได้ สิ่งที่รอคุณอยู่เนี่ย มันเป็นระดับปัญญาญาณนะครับ อืม เป็นญาณที่ ที่เปิดกว้างนะครับ เป็นญาณของผู้รู้นะครับ ระดับปัญญาที่ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกจำกัดตีกรอบอยู่แค่ ความรู้ของมนุษย์นะครับ อืม ปัญญาของจักรวาล ปัญญาของโลกใบนี้ ปัญญาของทุกสรรพสิ่งนะครับ ศักยภาพของคุณมันครอบคลุม จริงๆเหมือนถ้าคุณเปิดได้เนี่ย ผมมองว่าคุณจะสิงกับจักรวาลด้วยซ้ำนะครับ เออ ด้วย ด้วย ด้วยจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละนะครับ อืม เหมือนเชื่อมต่อกับ ยูนิเวิร์ส ได้นะครับ อ่า มันเป็นเหมือนจิตวิญญาณศักยภาพที่มัน ถ้าถามว่าทำไมมันถึงดูโอเวอร์ มันถึงดูเยอะ เพราะจิตวิญญาณมันไม่ใช่เล่นลงมาเล่นลงมาหาประสบการณ์แค่ แค่รูปกายเดียว ถูกไหมครับ เขา เขาไปเล่นบทบาทนั้นบทบาทนี้นะครับ เขาไปเข้าใจ เขาไปสัมผัสนะครับ สภาวะนั้นสภาวะนี้มันมีการสะสมนะครับ ของศักยภาพต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆมากมายนะครับ เออ ปัจจุบันนี้ขณะนี้เป็นแค่ รูปกายหนึ่งที่มาสะสมนะครับ ประสบการณ์นะครับ มาเห็นมาเข้าใจ นะครับ บางคนนะครับ เปิดเชื่อมได้ด้วยจากรูปกายนี้นะครับ ก็จะดึงศักยภาพมากมายออกมาขับเคลื่อนนะครับ เนี่ยแล้วศักยภาพของคุณมัน มันไม่รู้จะพรรณนา นะครับ ความ เขาเรียกว่าความโดดเด่นออกมายังไงอ่ะ เพราะมัน มันเยอะ นะครับ มันสะสม มันถูกสะสมมานานนะครับ เออ ถ้าคุณเปิดได้อะ มัน มันมีประโยชน์กับคุณมากเลย ทั้งทางโลกแล้วก็ทางจิตวิญญาณ นะครับ คุณเอา คุณจะเอาอันนั้นอะ สิ่งนี้ออกมาขับเคลื่อน ออกมา ยกระดับทั้งคน ที่เห็นคุณ ทั้งตัวคุณเองนะครับ อืม ยกระดับมวลรวมโลกใบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าซิงก์กันนะครับ ระหว่างทางกายภาพแล้วก็ทางจิตวิญญาณเนี่ยนะครับ เอ่อ ทางกายภาพคุณให้กลับมาเป็นตัวของตัวเองก่อนนะครับ กลับมาเห็นว่าเราเป็นแบบไหน สิ่งไหนที่ยังเป็นกรอบอยู่ สิ่งไหนที่ยัง เอ่อ ที่เราไม่สามารถ ทำตามเสียงของหัวใจได้นะครับ เอ่อ ไม่สามารถพูดตามความรู้สึก ไม่สามารถพูดตามสัมผัสหรือเซนส์ ไม่เชื่อ นะครับ เพราะอะไร เพราะเหตุผลของคนมวลรวมหรือเปล่า หรือเราไม่เคยสัมผัสนะครับ มันมีอะไรที่ ที่ติดอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณรู้เรื่องจักระ จักระหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ยังมีอะไรที่ แต่ละจักระยัง ยังถูก เขาเรียกว่ายังไม่ smooth ยัง ยังเป็นอุปสรรค ยัง ทำให้คุณ มีภาวะของการ เอ่อ ไม่ลื่นไหล นะครับ อุดตันอุดกั้นอยู่หรือเปล่า นะครับ มันส่งเสริมกันเรื่องพลังงานด้วย นะครับ อ่า แต่ ถ้าแนะนำเนาะนะครับ ทางกายภาพแบบที่ ที่บอก กลับมาดูจิตดูใจ กลับมาฟังความรู้สึกของตัวเอง นะครับ ทางจิตวิญญาณนะครับ ก็พยายามเชื่อมกับ ภายในนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องฝึกเพื่อจะเข้าหาหาคำตอบนะครับ ยิ่งเราพยายามหาคำตอบ ยิ่ง มันเหมือน ความคิดหรือเปลือกเนี่ย มันยิ่งสร้างตัวตนขึ้นมาหลอกนะครับ เราต้องวาง เราต้องวาง หลายๆอย่าง วางทุกความคิด วางทุกสิ่งที่เราคาดหวัง วางทุกอยากจะได้คำตอบนะครับ สิ่งนี้จะปรากฏเองนะครับ อืม ตัวตนจริงๆ ศักยภาพจริงๆของคุณน่ะถึงจะปรากฏนะครับ ไม่ใช่เข้าไปเพื่อเป็น แต่ไปเข้าใจเข้าไปเพื่อเห็นนะครับ เห็นว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่การสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค แสงสุดอ่ะอ่ะครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับศักยภาพของคุณไหมนะ ขอห้าใบนะครับ ในหัวข้อนี้มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมนะครับ ขอห้าใบล็อกอ่ะ ครูครูบาอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกคุณเรื่องศักยภาพของคุณนะครับ จริงๆศักยภาพของคุณน่ะ เอ่อ มันเป็นผลดีกับคุณ แต่มันไม่เป็นผลดีกับ เขาเรียกว่าไม่เป็นผลดีกับผู้ที่เสียผลประโยชน์นะครับ อืม มักจะถูกล็อก มักจะถูกยื้อ มักจะถูกดึงเพื่อไม่ให้คุณเปิดได้นะครับ คุณอาจจะแสวงหาวิ่งหาความยุติธรรม วิ่งหา เอ่อ ศักยภาพของคุณก็ตามนะครับ จริงๆคุณ คุณอยู่เฉยๆ คุณมีอยู่แล้ว ศักยภาพของคุณมันมีอยู่แล้ว มันถูกปิด มันเหมือนของล้ำค่าที่อยู่ในตู้นะครับ คุณแค่มองไม่เห็นมัน คุณแค่ไม่ได้เปิดมันนะครับ พอเวลาคุณไม่ได้ใช้นะครับ คุณต้องพูดว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีศักยภาพก่อนถึงออกมาขับเคลื่อน อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำ สมมุติว่าคุณไม่รู้ว่าเส้นทางจิตวิญญาณของคุณคืออะไร ภารกิจของคุณคืออะไร หรืองานของคุณ การเรียนรู้ประสบการณ์อะไรที่คุณจะต้องมาหา คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก่อน หรือคุณค่อยทำ อันไหนที่คุณใจของคุณรู้สึกว่ามันภายในคุณมันแสวงหา คุณลงมือทำไปเลยนะครับ สิ่งสิ่งนั้นนะครับ มันจะเปิดประตู จิตวิญญาณของคุณ ศักยภาพของคุณออก นะครับ อ่า แต่ถ้าคุณไม่ทำ คุณปล่อยจอย นะครับ ศักยภาพคุณมีอยู่ มันก็จะถูกปิดแบบนั้น นะครับ มันก็จะถูกดับ มันก็จะถูกดับลงไปนะครับ อ่า ต้องบอกว่าการที่คุณศักยภาพของคุณนะ มันไม่ได้เปิด หรือมัน เขาเรียกว่ามัน มัน ไม่มีใครอยากให้เปิดอะ คนที่เสียผลประโยชน์ ถูกไหมครับ การที่ คุณรับรู้ความจริง หรือคุณ เอ่อ เข้าใจเรื่องโลกใบนี้มากขึ้น ด้วยปัญญาญาณของคุณที่คุณมี ถ้าแค่ตัวคุณเองอะ มัน มันยังเสียผลประโยชน์น้อย แต่ถ้าคุณเป็นแสง ให้คนอื่นด้วย เป็นปัญญาให้คนอื่นด้วย นะครับ ดึงคนอื่นเข้ามารับรู้ความจริงบางอย่างด้วย ผลประโยชน์มันก็จะเสียมากมายนะครับ บางสิ่งเขาก็ถึงพยายามปิดคุณล็อกคุณ ยื้อคุณไม่ให้คุณเปิด นะครับ คุณก็จะเสียโอกาสในการใช้ศักยภาพของคุณนะครับ เออ สิ่งที่คุณมีเนี่ย กายภาพนี้ รอบนี้มันก็จะถูกดับลงไปอีกเหมือนกัน นะครับ เออ ดังนั้นน่ะ นั่นแหละค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้นะครับ เริ่มแรกกลับมาฟังเสียงของหัวใจ กลับมาเห็นว่าอะไรคือกรอบ เนาะ ที่ ที่ยังจองจำนะครับ ที่ยังล็อกพวกเราไว้อยู่นะครับ ศักยภาพของเราไว้อยู่ นะครับ โอเค เอ่อ ขอดู สิบใบแล้วกันนะ ขอดูสิบใบ Celtic Cross มีอะไรจะบอกคุณไหมนะครับ อืม จริงๆ จริงๆคุณเดินมาถูกทางแล้วอ่ะ ต้องบอกว่าแม้คุณจะรู้หรือไม่รู้ คุณจะเห็นหรือไม่เห็น ทุกดวงจิตดวงวิญญาณอ่ะ เดินมาถูกทางของเขาแล้วนะครับ แม้จะพบเจอ ความสุข ความทุกข์ แม้จะพบเจอความสมหวังไม่สมหวังนะครับ มันเป็นโซแพลนนะครับ มันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณต้องการมาเรียนรู้มาสัมผัสนะครับ อืม มันยังเดินต่อนะครับ มันยังเดินต่อ คือคุณ คือคุณในปัจจุบันเนี่ย <coughs> คุณต้อง คุณก็ยอมรับนะครับ วางใจนะครับ ว่ามันเป็นหนึ่งในบทเรียน หนึ่งในสิ่งที่จะต้องผ่านนะครับ อืม ต่อต้านก็เท่านั้น ทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ ยังไงมันก็ต้องไหลไปนะครับ ในทุกๆสิ่งเลยนะครับ อืม อ่ะ จริงๆแล้วนะครับ เหมือน เอ่อ จิตวิญญาณของคุณน่ะ หรือศักยภาพของคุณน่ะ ที่มัน ที่มันมีมานะครับ ที่มันสะสมมานะครับ ครูครูบาอาจารย์อาจจะส่งมอบให้คุณนะครับ เพื่อใช้ในการเดินทางก็ได้ เพื่อใช้ในการเหมือนส่งต่อกล่อง กล่องอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นกล่องศักยภาพนะครับ กล่ององค์ความรู้ที่คุณมีนะครับ เพื่อให้คุณใช้ในการเดินทางนะครับ แต่การเดินทางของคุณ ตัวตนของคุณเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย ผมมองว่า มีอะไรที่มันขัดขวางนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของพลังงานก็ได้ ในรูปแบบกายภาพก็ได้ ในรูปแบบของพลังงานก็ได้นะครับ เออ มาทำอะไรลับหลังคุณ มาทำให้ทั้งๆที่คุณรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะครับ สิ่งสิ่งนั้นมีผลกับหัวใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ บางทีคุณอาจจะไม่อยากไปต่อ ไม่อยากใช้ชีวิต ไม่อยากเรียนรู้ ไม่อยากก้าวออกจากเซฟโซนนะครับ เหมือนถูกช่วงชิงอะไรไปบางอย่าง ช่วงชิงอิสรภาพ ช่วงชิงความสุขไปนะครับ อืม บั่นทอนกดคุณ ไม่ให้คุณเป็นอิสระนะครับ ให้คุณอยู่ในกรอบ ให้คุณไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตตามหัวใจ ฟังเสียงของหัวใจนะครับ และอนาคตอันใกล้เนี่ย มองว่ามันจะมีการวนกลับมาของการที่คุณจะต้องเลือกนะครับ เลือกประตูบานใดบานหนึ่ง บางดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ บางกายภาพอาจจะเลือกไปต่อ บางกายภาพอาจจะเลือกที่จะอยู่ที่เดิมก็ได้นะครับ การเลือกของคุณไม่มีผิดไม่มีถูก มันเป็น มันเป็น คือไม่เลือกก็ถูกเหมือนกันนะครับ มันไม่ มันไม่มีใครมาตัดสินนะครับ มันมี timing มันมีเวลาของมันนะครับ คุณไม่ต้องถามว่าสิ่งที่คุณทำที่คุณคิดอ่ะ มันผิดหรือมันถูก มันเป็น มันเป็นโซแพนนะครับ แค่ฟังเสียงหัวใจ แค่ฟังภายในของคุณ มัน มันเบาไหม การเดินไปประตูบานนั้น หรือมันอึดอัดนะครับ ก็เปลี่ยนประตูซะ เนี่ยมันมีหนทาง มันมีเส้นทาง มันมีทางแยกที่คุณจะต้องเลือกนะครับ คุณอยู่ใน คุณอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณอยู่ในมุมของคุณอะ คุณ The Hermit นะครับ เป็นภาพของผู้มีอายุนะครับ ผู้มีองค์ความรู้ ผู้ผ่านโลก ผ่านเวลามานานนะครับ เขายังอยู่ที่เดิม เขาพักอยู่นะครับ แต่มองว่าเขาจะได้ทำภารกิจของเขา เขาจะได้ออกเดิน เขาจะได้ขับเคลื่อน เขาจะมีไฟอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ได้อยู่ใน ในจุดของเขา ในที่เดิมของเขา ในที่เขาพักอยู่อีกแล้วอะนะครับ อืม อ่า ถ้าคุณถาม ถ้าถามว่า มันเหมือนกับในความคิดของคุณน่ะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังรออยู่ อาจจะรอคำตอบ อาจจะรอปัจจัย อาจจะรออะไรก็ตามนะครับ ไพ่กำลังบอกว่า ทำเท่าที่มี ทำเท่าที่ไหว ทำเท่าที่ใจของคุณบอกให้ทำ ทำไปก่อน สิ่งเหล่านี้มันจะ มันจะค่อยๆมา ค่อยๆเปิด นะครับ ไม่จำเป็นต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณค่อย คุณค่อยวางใจ ไม่จำเป็นต้องรออะไรแล้วนะครับ อืม ขอขยาย ขอขยายสิบใบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ขอขยายใบที่สิบ สามใบ นะครับ สุดท้ายแล้วนะ ขยายใบที่สิบสามใบ Page of Cup ขอขยายใบที่สิบสามใบอืม เห็นไหมครับ ทำด้วยความสุขอะ ทำด้วยสิ่งที่มี ทำด้วยใจ ใจคุณบอกนะครับ ไพ่หน้าไพ่ก็เห็นอยู่เนาะ เขามีความสุขกับการที่เขาทำนะครับ โดยที่เขาไม่ต้องรอ ความสุขเล็กๆ คุณมีแค่นี้ คุณทำแค่นี้นะครับ ไม่ต้องฝืน เออ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบนะครับ เนี่ย ทำด้วยความพร้อม อืม คุณลองเสี่ยงเลยไหม อ่า คุณกล้าออกเดิน นะครับ เสี่ยงกับมัน กับสิ่งที่คุณมี นะครับ ไปกับใจที่ ที่มันวางใจอะ ที่มันมีความสุขณตรงตรงนี้ที่ทำ นะครับ เออ บางทีมันก็ดีเหมือนกันนะ พอเราเราไม่เห็นปลายทางเนาะ นะครับ เราก็จะไม่ต้องไปคาดหวังอะไร ความสุขที่เรามีณตอนนี้นะครับ เรา เรามีแค่ไหนเราก็ขับเคลื่อนไปแค่นั้น เสี่ยงไปกับมัน เออ เพราะเราวางใจ คนในมา มาในทางพลังงาน เขาวางใจในจิตวิญญาณของตัวเอง เขาวางใจในครูครูบาอาจารย์ นะครับ อืม คุณไม่ได้โดดเดี่ยว นะครับ ศักยภาพที่คุณมีณตอนนี้มันพร้อมณ มันพร้อมที่จะขับเคลื่อนณตอนนี้ที่คุณมี พอเราคุณไปได้ไกลกว่าเดิม ศักยภาพมันก็จะพร้อมณจุดนั้นอีกนะครับ เออ แต่ละจุดมันจะไปพร้อมกับศักยภาพที่มันเพิ่มขึ้น มัน มันเดินไปแค่ไหน ศักยภาพก็พร้อมณตอนนั้น ณตรงนั้น ถึงตรงนั้น นะครับ อืม มีความสุขไปกับมัน นะครับ ในสิ่งที่ทำนะครับ เหมือนศักยภาพของคุณมันพร้อมสรรพ ทั้งภายนอกภายในนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆกับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ